นี่โกหวัดดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ่เห็นหน้าหลายมือ
<coughs>
งานอังบ่ค่ะตอนนี้
ก็อังอยู่ ก็พอได้เฮ็ดอยู่
บ่ค่ะ อันเลขพระแหมเฮีย เป็นยังไงเลข
เลขพระ
บ่
โทรถามพระเจ้าเลยบ่ได้แหม
ค่ะบ่ได้มันบ่ค่ะ
แม่นเลขช่วงกับท่านได้มาอยู่
อันเดือนนี้มี28มื้อ <laughs> มันอยากให้มาตาม
แม่นอยู่โทรหาพระเจ้าพระเจ้าว่ามันบ่ถือว่าหั่นจักพระเจ้าเดี๋ยวมาให้บ่มา
เพิ่นว่ามันบ่เข้าตาลักมันบ่
แม่น แม่น
ก็เลยบ่อยากเอามามันบ่ค่ะ แต่ว่าก็รออีกเบิ่งมื้อนึงได้บ่ค่ะ วันที่
พระเจ้าก็บอกรออยู่
บ่ค่ะ รอเบิ่ง เดือนนี้มี28มื้อเนาะ รอเบิ่งถ้าเกิดพรุ่งนี้มื้อนี้
มื้ออื่นนี่ก็บ่28แล้วติ
แม่นมื้อนี้วันที่27มื้อแล้วค่ะ
แม่น
คันวันที่28เพื่อเพิ่นมาให้นนทิยามาถ่ายทำเนี่ยเด้อค่ะ
ได้กันได้ก็ได้เก้าน่ะ บ่ได้แพงดอกกันได้นะ
มันก็บ่เข้าดอกเนาะเข้าตะลักมันบ่
มันบ่เข้าแม่นแม่น
ข้างอันข้างล่างให้มาหาถ้าจำบ่ผิดมันเป็น
58
58 59เนาะ
แม่น
มันออก57
มันเลยออก57
แต่ว่าบางคนมันก็อยากให้ตามมันก็อยากให้เอาไปเปรียบเทียบจังซี่นะ ก็มาตามเว้าตามความจริงนนทิยาก็มาตามให้เพิ่นเฮ็ดตามหน้าที่
<laughs>
<laughs> ที่ว่ามาซุมื้อซุมื้อบ่พอจักเที่ย หมู่บ้านกลับคำแม่นบ่
เนี่ยกับคำคือ
งานอังแม่นบ่ค่ะ
รถสายให้ลิกแตกเมื่อวานนี้ ก็เลยบ่ได้มาเร็ว
รถเป็นหยังก่อ
สายให้ลิกแตก
อ๋อเป็นอีกแล้วติ
ก็เลยเปลี่ยนใหม่เขาอยู่ ไปซื้อมาให้เขาก็เลยสาบ่เลยบ่ได้มา ตะเวน
ซ่อมรถแมคโครซ่อมแต่ละเทื่อหลายบาทเด้เนาะ
ก็บ่หลายดอกที่5,000 6,000นี่ล่ะ
<laughs> 4-5,000 6,000 อยู่ทางเชียงยืนแม่นบ่ตอนนี้
แม่นที่ทำเชียงเย็น
มันเป็นบ้านหรือเป็นป่าหม้องเจ้าไปถมดิน
มองไปเฮ็ดอยู่เขานอนเมื่อคืนนี่มันเป็นวัดเป็นหนองเป็นวัด
วัดล่างบ่
บ่มีพระอยู่มีพระผู้หนึ่งอยู่
พระเป็นวัดป่าบ่ค่ะ
แม่นเป็นวัดป่า
คือได้ยินว่าอั่นผีใส่ก็มาบอกเลขแม่นบ่เพิ่นเว้าอีหลีบ่
<laughs> ซุ่มรถดำเขาว่านาเขาว่าผีมาบอกฝันบอกฝันว่าผีบอก
เพิ่นอ่านนอนอยู่หันจะคนย่ำขึ้น ลูกน้องเฮียนี่ไหม
ก็รถดำหาท่านน่ะนอนอยู่หั่น
นอนนำกันหาคน
แม่นเขาก็นอนมุงไผมุงมันน่ะ
ที่ว่ามาบอกหมดสุคนบ่คือบอกผู้เดียว
บ่ดอกบอกผู้เดียวน่ะ
บอกเจ้าของรถแมคโครเลยติ
บ่บอกเขาเลย
อ๋อคนนอนนำกัน6คน
แม่น
ไอ้ซุ่มรถดำนี่5คนกับเจ้าของรถแมคโครอีกคนหนึ่งเป็น6คน
แม่น แม่น
แต่ว่าผีมาบอกเลขผู้เดียว
แม่น
เฮียจำได้บ่เพิ่นว่าตัวไหน
เขาบอก272มาสั่น
บอกเลขสามตัวเลยบ่
แม่น เขาบอกสู่ฟังนะถามเขาเขาเลยบอกสู่ฟัง เขาบอกซื้อให้อยู่
บอก
เขาว่าเขาฝันคักอยู่ว่าซั่นนะ
บอก เพิ่นฝันแต่มื้อใดนี่
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ ก็นอนหันคืนเดียวไง เตี้ยนพุ่มเป็นตะคิวอยู่
พุ่มเป็นยังไงค่ะ
มันมี
นี่ยังค่ะ
กับเป็นวัดแล้วมันก็มีหลังคู่หนองก็มีตูบหลวงปู่
อันลุงพระธุดงค์นั่นบ่ค่ะ
อันอยู่วัดนี่มันก็ เป็นตะดีอยู่แต่อยู่หลังคู่ไหมมันเป็น อยู่หลังคู่มันก็สิเป็นของไทบ้านตัว
หลังคู่นี่เป็นวัดร้างหรือเป็นนี่หยัง
เป็นนั่น เขาเจ้าปลุก หลังทำผีมีดอกไม้มีเทียนมีหยัง
ว่าแม่นนั่น
มีเทียนเทียนไหล
อ๋อมีแนว
เป็นคือของตะปูห้องนี่แหม
อ๋อเป็นที่ตะปู
นั่น มันเห็นอยู่หลังคู่อยู่วัดหนองแวง ที่รถกลายไปเอารถลงรถห้างเลยรถห้างหันเลย
เอา
บ่ได้บอกมันแต่เงิน
โอ้คันบ่บอกบ่ก้าวนี่อ้าวแสดงว่าเพิ่นเฮียนเติบตัวนี่
คิดว่าสินั่นอยู่
คันบอกเพิ่นก้าวเพิ่นยังว่าเป็นหยัง
เพราะตะกี้รถแล่นกายเอาลงแตกเลยแตกให้หลีก
อ้าว
ลงรถท่านแล้วแตก ปุเลย
บัดนี้มื้อเจ้าเป้าเพิ่นไป
บอกกันแล้ว ขอผ่านทางมันตะกี้บ่ขอแล้ว
ตะกี้บ่ขอจักเสีย
แม่นคือว่าเอารถลงเลยจังสิขอ
อันรถแตกนี่แตกมื้อใด แตกมื้อวานบ่
แม่น
แตกมื้อวานบัดนี้เพิ่นมาบอกเลขเมื่อคืน
แม่น
โอ้แสดงมาขอเพิ่นแล้วเพิ่นบอกเลขเลยเนาะ โอ้ยบ่ทันเฮ็ดงานเลยแตก
โอ้ยพอตะติงท่านได้ลงรถอยู่แตกก่อนหรอก อยู่ซื้อหนาเพิ่นเลยเหรอ
บ่
ผ่านแลนผ่านหนาเพิ่น
ตรงศาลพอดีมันบ่
แม่น
เพิ่นก็
ก็ต้องผ่านหนาเลยเหรอ
แสดงว่าเพิ่นว่าผู้เจ้าบ่ขอเนาะ
ผ่านหนาแล้วมันมีต้นไม้มันมีต้นตำถา คันเฮาบ่รถลงมันก็กลายไปว่าได้จังซี่ จอดรถเขาได้จอดรถ ลงก็แตกปุเลย
สายอันนั้นแตกเลย
แม่น มันแต่ยาง2 บาท
บ่แต่ว่าเพิ่นพ่อขอเพิ่นแล้วรถก็ไปได้
ก็เปลี่ยนแล้ว
เออขอแล้วก็เปลี่ยนขอแล้วก็ไปเปลี่ยนสายเปลี่ยนหยังรถก็ทำงานได้ปกติ แต่ว่าตกกลางคืนมาเพิ่นมาบอกเลขเลย นี่เด้อค่ะเด้อเพิ่นมาบอกเลขลูกน้องเฮียโกนะคะ ลูกน้องอยู่น้ำกันหาคนหกคนกับ เจ้าของรถแมคโครนั่นคือลูกเขยเพิ่นนะคะ บอกหางเดียว272พี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากเฮียมาซื้อตินี่
แม่น
อยู่หม่องพุ่นบ่มีคนขายเนาะอยู่ในป่าเป็นวัดป่าวัด
แม่นนั่นไอ้หนึ่งว่าสิซื้อบัตรง้อไว้ซั่นนะ
ลูกน้องอยู่นำกันห้าคน
ก็ผูกเลยง้อสองสามสองโคมแล้ว
อันใดคะ
ผูกลูกแย่หลัด
<laughs> เขาถือกเนาะเขาถือเขาก็ซื้อบัตรงัวเขาก็ได้งัว
ซื้อบัตรง้อเขาว่าหันก็ได้ต้น
ได้งัวสองโต
โคมหนึ่งแต่ก่อนนี่ก็ได้โคมหนึ่ง
อืม
เสื้อน้องอีอันเพื่อน ซุ่มเขาอีเพื่อนว่าใคร
เออเพื่อนขายบัตรงัว
เขาอีส่งมาให้วันที่19 29
แต่ว่าเฮียซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปเลขตัวนี้
บัว เขาหัวตะบอกหัวตะไม้ดิ
โอ้บอกมื้อนี้ก็มาบ้านนี่บ่ทันได้แวะซื้ออีหยังเลย แต่ว่าคิดว่าสิซื้อได้อยู่แน่เนาะเลขตัวนี้บ่อั้นบ่ดังเลยเนาะ
เจ้าเขาคือว่าส่งว่าดังอยู่ ว่าเรียกอีหยังนั่นดาราแตงโม
37ค่ะ37 38อายุดาราที่เพิ่นตายนั่น
เกิด26วางที26โอ้26 27
เกิด27
เกิด27
บ่
แม่นอยู่แตงโมเกิด27
คือสิตรงกันแท้เนาะ
ในยินว่านั่นว่าซื้อว่าได้อยู่วัดนี่ซื้อว่าได้พะนะ
เอาอัน
บ้านเฮาสิได้อยู่
ลูกน้องฝันว่าผีบอกนี่ก็เขาไปบอกที่บ้านอีกติ
เอาเขามาบ้านนี้ดิมันยึดติดบ้านมัน
โอ้แล้วเขามาบ้านเลยมาบอกคนฟัง
คนถาม
โอ้คนถาม
ว่าไปนอนอยู่หันได้เลยบ่วางที
โอ้ยแสดงว่าเขาเจ้าหู้ได้นั่นว่าหมองหันนั่นเฮียนอ๋อสมพ่อเขาเจ้าถาม
คือว่าเฮียนอยู่แล้วไกลมากเป็นเลยเนาะ
บ่ขอนี่เป็นเลยมันบ่
ท่านได้ขอ
เพราะว่ารถถ้าจำว่าพิษรถพึ่งซ่อมบ่ทันโดนเนี่ย
บ่แล้ว
<laughs> สิว่าเปลี่ยนสายให้เลยบ่ทันโดน
มันว่าน่าสิแตกเลยเพราะจะ
เพิ่นสิว่าบ่ขอเพิ่นเนี่ยเนาะ
เที่ยงสิลงรถซื้อๆเนี้ยก็แตกแล้วเนาะท่านได้เฮ็ดหยังเนาะ
แปลกเนาะเพิ่นก็เลยให้บ่แม่นเพิ่นสิให้ค่าซ่อมรถคืน
จักแล้ว
นี่นะคะ
สิซื้อไว้เยอะละ
ซ่อมรถแล้วยามกลางคืนมาเข้าฝันนะคะหางเดียวผีเจ้าที่ยหันนะคะ ผีมาบอกเลขลูกน้อง ลูกน้องเงี้ยโกหรือเฮียโกเนี่ยนะคะ272หางเดียว แต่ว่าเวลาซื้อหมุน6กลับเด้อค่ะเด้อเอ้ยหมุน3กลับเด้อค่ะเด้อมันเป็นเลขเบิ้ลนะคะ เลขเบิ้ลอาจจะเป็น
แล้วไม่กลับบ่กลับ
272 227 722นะคะ บางครั้งกับผีบอกหนคนบอกคืนเนี่ยเนาะงวดวันที่1มีนา2565เนี่ยนะคะเฮียเราให้ฟังนะคะเพิ่นเว้าให้ฟังเป็นเลขผีบอกที่เพิ่นไปขุดดินนะคะ บอกลูกน้องเพิ่นโตเดียวหางเดียวนะคะ ลูกน้องเพิ่นมีหาคนหกคนกับลูกเขยนะคะ เพิ่นว่าหม่องนี้ก็เฮี้ยนคือกันนะคะ จะซื้อได้บ่น้อนะ แต่ว่าเลข
ไปเข้าข้อง
เลขซองบ่ทันมาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยววันที่28นนทิยาจะมาตามให้อีกอยู่เพื่อเลขซองมากกับจังสิทายอีกคลิปหนึ่งให้ชมน้ำกัน แต่ว่าในคลิปนี้มีแต่เลขผีผีมาบอกเลขนะคะ มาบอกเลขคนงาน ที่ แลนดินน้ำเฮียเนี่ยนะคะ272หางเดียวเม็ดเดียวนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นบ่เป็นใช่บ่ใช่เฮาก็ค่อยมาติดตามน้ำกันว่าวันที่1มีนา2565นี่จะใช่บ่นะคะโชคโชคมันมันๆค่ะสวัสดีค่ะ